พยาบาท วิกิจฉาความลังเลสงสัย ทุกอย่างมีเหตุมีเหตุนะ ทุกข์ก็มีเหตุสุขก็มีเหตุ ถ้า ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเองมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองมันมีเหตุ ความไม่ก้าวหน้าของการปฏิบัติ ไม่ก้าวหน้าเพราะว่า มีนิวรณ์ห้าไปศึกษานิวรณ์ห้าเป็นไง นั่งหลับตาอยู่อะ ได้ยินเสียงใครทำเนี้ย สงสัยไหม สงสัยทันทีเลยทำไมไม่อุเบกขา ใครหยิบถุงอีกแล้ววะ <laughs> อันเนี้ยไม่ได้นะ ถือว่าหนูอัตตาเกินไป หนูไม่ปล่อยวาง